สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับ Infinix Note 50s 5G Plus นะครับ ตัวนี้เป็นสมาร์ทโฟนที่ผมกล้าพูดเลยว่าในราคาต่ำหมื่นนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจัดเต็มเรื่อง AI ที่สุดแล้วนะครับ เข้ามาพร้อมกับฟีเจอร์อย่าง One Tap Infinix AI นะครับ ปุ่มเดียวเข้าถึง AI ที่เป็นแบบเหมือนผู้ช่วยอัจฉริยะเลย รวมถึงฟีเจอร์อื่นๆ ตัวนี้จัดเต็มเช่นเดียวกันสำคัญคือที่บอกว่าราคาต่ำหมื่นเนี่ย ตัวนี้แค่ 7,999 บาทเท่านั้นเองครับ สำหรับ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยนะครับเขาก็เป็นหนึ่งในซีรีส์ของ Infinix Note 50 นะครับ ก็จะมีตัว Note 50 Pro Plus นะครับ มีตัว Note 50 ที่เป็นตัว 4G นะครับ ก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นท็อปสุดอย่างตัว Infinix Note 50 Pro Plus 5G ตัวนั้นก็จะจัดเต็มนะครับ ทั้งในเรื่องของการถ่ายภาพ ทั้งในเรื่องของตัว AI นะครับ รุ่นที่รองลงมาอย่างตัว Infinix Note 50 Pro ที่เป็นตัว 4G นะก็จะเด่นเรื่องการถ่ายภาพนะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ Infinix Note 50s 5G Plus ก็จะโดดเด่นในเรื่องของการใช้งาน AI เป็นหลักนั่นเองนะครับ จุดเด่นแรกเลยนะครับของ Infinix Note 50s 5G Plus นะครับก็คือเรื่องของ One Tap Infinix AI นะครับ โดยตัว Infinix AI เนี่ยถ้าให้มองในภาพกว้างนะครับ มันคือ การใช้ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการประมวลผล ช่วยในเรื่องของการทำงานให้มันแบบมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ มันก็จะประกอบไปด้วย AI ที่ทาง Infinix เขามีการพัฒนาขึ้นมาเองนะครับ รวมถึงกับ AI ที่มันเป็น base ของมือถือ Android อยู่แล้วอย่างตัว Circle to Search หรือว่าตัว Google Gemini นะครับ กรณีที่เราสมัครตัว Gemini Advanced ไว้เราก็สามารถที่จะเรียกใช้งานตัว Gemini Advanced ขึ้นมา เพื่อช่วยในเรื่องของการหาคำตอบต่างๆ หรือว่าช่วยให้จัดการ task ต่างๆ อันนี้ก็สามารถใช้งานฟีเจอร์ตรงนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่เราอาจจะไม่ได้สมัครตัว Gemini Advanced มานะครับ ตัว AI ที่ Infinix เอามาใส่เนี่ย แล้วก็เป็นตัวผู้ช่วยอัจฉริยะที่ติดมาอยู่แต่ในเครื่องเนี่ย คือตัว Forlax เนี่ยนะครับ base ของตัวโมเดลภาษามันคือ DeepSeek R1 ซึ่ง DeepSeek R1 เนี่ย ถ้าเอาณวันนี้นะครับ เขาจะเก่งมากถ้าเกิดว่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ กรณีที่เราใช้งานภาษาอังกฤษกับตัว Forlax AI ที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับ เขาจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ 100% คือสามารถพูดคุยโต้ตอบกันได้นะครับ สั่งเป็นคำสั่งเสียงกลับไป เขาจะตอบเป็นคำสั่งเสียงกลับมานะครับ สามารถใช้คุยกันได้เลย แล้วก็มันอยู่ในเครื่องเนาะ ใช้ได้ฟรีอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าเขาก็จะมีข้อจำกัดในบางอย่างนะครับ กรณีที่เราต้องการใช้งานภาษาไทย ถามว่าตัวมันเองเนี่ยเข้าใจภาษาไทยไหมเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนภาษาของตัว AI ตัวนี้ของ Forlax เนี่ยเป็นภาษาไทยปุ๊บ เขาจะไม่สามารถพูดคุยโต้ตอบกับเราได้ แต่จะเป็นการใช้พิมพ์คุยกันแทนนะครับ อย่างเช่นสมมุติเรากดตัวเรียก Infinix AI ขึ้นมานะครับ ผมก็จะเรียก Forlax ขึ้นมา แล้วสมมติเป็นภาษาไทยเราก็จะพิมพ์พร้อมคำสั่งลงไป เช่น ผมอาจจะถามเขาว่าผมต้องการจะไปทริปพัทยา 3 วัน 2 คืนเขาก็จะคิดทริปคร่าวๆมาให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใช้งานเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ทีนี้บางคนจะกังวลว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษอาจจะไม่แข็งแรงหรือเปล่าจะไม่รู้ว่าจะต้องเรียบเรียงคำพูดอย่างไรนะครับ ด้วยความที่ base มันเป็น DeepSeek R1 เนี่ยนะครับ สิ่งที่เขาโดดเด่นเลยคือในเรื่องของความเข้าใจเรื่องไวยากรณ์ เราไม่จำเป็นต้องพูดแบบให้มันตรงไวยากรณ์เป๊ะ 100%น่ะ เราแค่บอกตัว message หลักที่เราต้องการจะให้เขาทำอย่างเช่น ถ้าสมมติผมต้องการที่จะ ให้เขาช่วยจัดทริปไปเที่ยวฝรั่งเศสนะครับ เราก็แค่พูดไปเลยว่าเราต้องการที่จะ plan trip to France 3 day 2 night อะไรประมาณนี้แค่นี้เขาก็จะสามารถที่จะ gen ข้อความออกมาหรือว่าช่วยในการคิดทริปออกมาได้เลย ก็ทำให้แบบการใช้ชีวิตของเรามันดูง่ายขึ้นมันดูsmart มากขึ้นนะครับ อันนี้คือแค่ส่วนแรกนั้นเอง หรือถ้าเกิดว่าจะเป็นการเรียกใช้งานผู้ช่วยอัจฉริยะในลักษณะของการแบบเป็นผู้ช่วยจริงๆนะครับ อาจจะไม่จำเป็นต้องให้หาข้อมูลก็ได้ ขอแค่แบบหารูปภาพ สมมติว่าเราไปถ่ายรูปมาเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็เราอยากจะได้รูปภาพที่เราอยู่กับที่ทะเลอย่างเงี้ย เราก็สั่งคำสั่งไปตรงๆเลยเขาจะไปหารูปภาพที่เราไปเที่ยวทะเลที่อยู่ในเครื่องของเราเนี่ยออกมาให้ได้เลย ก็เห็นไหมมันทำให้แบบเราไม่ต้องมาเสียเวลานั่งค้นหาเอง เราก็ใช้ตัวผู้ช่วยอัจฉริยะหรือว่าตัว Forlax เนี่ยให้ช่วยค้นหาได้เช่นเดียวกันนะครับ เราพูดถึงผู้ช่วยอัจฉริยะไปแล้วนะครับรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครบเครื่องมีทั้งตัว Forlax มีทั้งตัว Gemini มีทั้ง Circle to Search ให้ใช้งานนะครับ ถัดมาจะเป็น AI ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานเรื่องของแบบหรือจะเป็นการท่องเที่ยวก็ได้นะครับ อย่างเช่นตัวการแปลภาษาเนี่ยเป็น basic เลย ตัวนี้เนี่ยมีทั้งตัวช่วยแปลภาษาในแบบที่ว่าบางทีเราอาจจะเปิดหน้าเว็บไซต์หรือว่าเปิดเอกสารที่เป็นเทคภาษาอังกฤษอยากให้เขาแปลให้เนี่ยง่ายมากนะครับ ใช้ 2 นิ้วแตะหน้าจอแล้วก็ลาก มันจะเป็นการคลุมข้อความที่ต้องการให้แปล เขาก็แปลให้ได้เลย แปลเสร็จปุ๊บ เราสามารถส่งข้อมูลหรือว่าข้อความที่เราแปลเสร็จแล้วเนี่ยไปยังแอปอื่นๆก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการโทรศัพท์นะครับ เราสามารถที่จะใช้การโทรศัพท์เนี่ยเมื่อเราโทรไปคุยกับชาวต่างประเทศ ชาวต่างชาติ คุยภาษาอังกฤษมาแปลได้แบบเรียลไทม์แล้วก็บันทึกเสียงโทรศัพท์นะครับ บันทึกข้อความที่เราคุยทั้งหมดเนี่ยแล้วก็ gen ออกมาเป็นข้อความที่เราคุยกันถอดเทปให้ได้เรียบร้อยแปลภาษาให้เรียบร้อยด้วย อันนี้ก็สามารถทำได้ในสมาร์ทโฟนเครื่องนี้นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการแปลภาษาแบบที่เป็นล่ามแปลภาษา 2 ทิศทางที่เขาใช้งานกันรุ่นนี้ราคา 7,999 บาท ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของการสรุปข้อมูลต่างๆนะครับบางทีเรามี text ข้อความยาวๆ ใช้ในการช่วยแบบสรุปข้อมูลช่วย summarize อันนี้ก็ทำได้ หรือจะช่วยในเรื่องของการปรับปรุงเรื่องของการเขียนบางทีเราอาจจะเขียนข้อความภาษาอังกฤษอาจจะไม่ถนัดใช่ไหมช่วยให้เขาแก้ไวยากรณ์หรือว่าช่วยให้เขาแปลภาษาจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ใช้ในการทำงาน พวกนี้ก็สามารถทำได้เช่นกัน ยังไม่นับพวกแบบการแบบบันทึกเสียงนะบางทีเราอาจจะแบบเรียนหนังสือใช่ไหมครับอาจารย์สอนหนังสือแล้วก็กดอัดเสียงไว้ เสร็จแล้วปุ๊บพออัดเสร็จปุ๊บเรากดให้เขาสรุปข้อมูลที่อาจารย์สอนมาเนี่ยก็สามารถทำได้มันก็สรุปเข้ามาเป็นเนื้อหาเป็น bullet นะครับก็เรียกว่าทำให้การใช้ชีวิตมันง่ายขึ้นมากๆสำหรับการมี AI พวกนี้นะครับหรือจะเป็นเรื่องของการใช้ AI ในเรื่องของการแต่งภาพนะครับจากการที่แบบสมมติเราถ่ายรูปมาเสร็จแล้วมี object บางอย่างไม่อยากให้มันอยู่ใน object เช่นแบบบางทีไปถ่ายคนมันเยอะหรือว่าถ่ายแล้วมันติดถังขยะติดนู่นติดนี่ใช้ AI นะครับใช้ Infinix AI ในการลบรูปภาพอันนี้สามารถทำได้นะครับตอนเน็ตแล้วลบสำคัญคือเร็วและลบได้แม่นยำด้วยนะครับมันจะเป็นการลบแล้วก็เติม Object กลับเข้าไปนะครับสามารถลบได้ทั้ง Object เล็กๆรวมถึง Object ใหญ่ๆเขาก็สามารถทำได้เช่นกัน ถือว่าโดยรวมอ่ะถ้าเอาฟีเจอร์ AI นะครับในมือถือราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยผมว่าตัวนี้ทำได้ดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะให้เทียบชั้น AI feature กับมือถือแบรนด์อื่นยี่ห้ออื่นเนี่ยผมว่าเครื่องนี้ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยมันสามารถชน AI feature กับพวกมือถือราคาแบบหมื่นต้นหมื่นกลางได้สบายๆเลยครับ เรื่องที่ 2 ที่เราจะมาคุยกันนะครับคือเรื่องของประสิทธิภาพนะครับถ้าพูดถึงตัวสเปคเองเนี่ยผมว่า Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยสำหรับผมนะกับราคา 7,999 บาท ใช้คำว่าคุ้มค่าได้แบบเปลืองมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้ชิปเซตเองนะครับใช้เป็น MediaTek Dimensity 7300 Ultimate 5G นะครับชิปตัวนี้เนี่ย Dimensity 7300 เนี่ยมือถือบางแบรนด์เอาไปใส่ในมือถือราคาแบบหมื่น up อะแต่ตอนเนี้ยคือราคาแบบไม่ถึง 8,000 บาท 8,000 ทอน 1 บาทเนี่ยได้ชิปตัวนี้มาแรมข้างในก็เป็นแรม 8 นะครับ สามารถเพิ่มแรมได้อีก8 GB แล้วก็ความจุในตัวเครื่องเนี่ย 256 GB ครับ ก็ถือว่าเป็นสเปคที่แบบซื้อมาแล้วมันจบเลยนะ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมเองนะครับ รุ่นนี้เนี่ยผมก็ลองเอาไปเล่นเกมประมาณ 3 เกมแล้วกันนะครับ คิดว่า 3 เกมนี้ครอบคลุมแล้วก็พอจะบอกลักษณะการใช้งานการเล่นเกมของเขาได้แล้วสำหรับเกมอย่าง PUBG Mobile นะครับ รุ่นนี้เนี่ยถ้าเกิดปรับกราฟิกเป็น smooth สามารถเล่นได้สูงสุดที่ 90 เฟรมเลยนะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลเลยทีเดียว ถัดมาเป็นเกมอย่างตัว ROV นะครับ ROV เนี่ยปรับสูงสุดได้หมดเลยนะครับ ปรับสุดได้หมดเลย ปรับ soft light ก็ได้นะครับ ปรับหมอกอะไรพวกนี้ได้หมดเลย แล้วก็เล่น 60 เฟรมลื่นไหลมากๆเช่นกันนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเกมที่เรา test ด้วยก็คือ Genshin Impact นะครับ Genshin Impact เนี่ยถ้าเกิดว่าปรับกราฟิกระดับเริ่มต้นหรือว่าระดับ Low เนี่ยนะครับสามารถเล่น 60 เฟรมได้เลยนะเครื่องนี้ถือว่าลื่นไหลนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นให้มันแบบภาพสวยขึ้นมาหน่อยภาพคมขึ้นมาหน่อยเนี่ย ปรับกราฟิก High แล้วลด frame rate ลงมาเป็น 30 เฟรม อันนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเนาะอยากจะเล่นลื่นๆหน่อยหรือจะเล่นภาพสวยหน่อย เครื่องนี้รองรับการใช้งานได้ทั้ง 2 รูปแบบนะครับแล้วก็ในเรื่องของความร้อนถือว่าการจัดการความร้อนทำได้ค่อนข้างดีนะครับเล่นยืนระยะได้เลยนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัว touch screen นะครับเรื่องของการตอบสนองหน้าจอเองตัวนี้ก็ touch sampling rate สูงถึง 240 เฮิร์ตซ์นะเรื่องของตัวฟิล์มที่ติดมาให้ตั้งแต่หน้าจอปกติเนี่ยฟิล์มที่มันติดมากับเครื่องมักจะเป็นปัญหาในเรื่องของแบบการ touch screen มันทำให้แบบบางทีการ touch ไม่ลื่นมากแต่ว่า ฟิล์มที่ติดมากับตัวเครื่องของ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยผมลองแล้วเฮ้ยผมว่าโอเคนะสำหรับการที่แบบว่าจะเป็นฟิล์มปกป้องตัวเครื่องในระดับเบื้องต้น แล้วก็เรื่องของการเล่นเกมก็ไม่ได้กวนการเล่นเกมด้วยนะครับมันทำให้แบบก็ยัง touch screen ได้อย่างลื่นไหลอยู่การตอบสนองหน้าจอก็ยังคงทำได้ดีอยู่นะครับส่วนเรื่องของตัวขอบจอที่เป็นขอบโค้งเองนะครับตรงนี้หลายคนอาจจะแบบรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยมันมีผลต่อการเล่นเกมหรือเปล่าก็แล้วแต่ถนัดแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ย test มานะครับไอจอโค้งอันนี้ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาอะไรเนาะในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ไหนๆเราก็พูดถึงหน้าจอของเขาไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็มาเจาะลึกที่ตัวสเปคหน้าจอกันต่อเลยนะครับสำหรับหน้าจอของ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยสำหรับผมนะกับมือถือราคาเท่านี้ ผมคิดว่าเครื่องนี้มันใช้คำว่าคุ้มค่าได้ค่อนข้างเปลืองที่ได้บอกไปนะครับ ตัวนี้เองหน้าจอเป็นหน้าจอแบบ AMOLED นะครับก็ขนาดเนี่ยอยู่ที่ 6.78 นิ้ว ความละเอียดคือ Full HD Plus นะครับ อัตรา refresh หน้าจอเนี่ยเขาปรับได้หลากหลายระดับเลยนะครับ ตั้งแต่ 60 Hz 120 Hz แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ 144 Hz นะครับ ถือว่าเป็นหน้าจอที่คุณภาพโอเค สีสันเนี่ยผมว่าสีมันดีเลยนะ ด้วยความที่แบบเป็นจอ AMOLED ด้วยแหละ แล้วก็ในเรื่องของตัวกระจกหน้าจอเองนะครับ ตัวนี้ก็ทนทานด้วย Corning Gorilla Glass 5 นะครับ หายห่วงจริงในเรื่องของความทนทาน แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานด้วยนะครับ การตอบสนองหน้าจอก็อย่างที่ได้บอกไปในหัวข้อของการเล่นเกมว่าตัวนี้ Touch Sampling Rate ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ เป็นจอที่สู้แสงได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับจอของ Infinix Note 50s 5G Plus นะครับ ถัดมานะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ เอาจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่บอกถึงราคาเนาะผมคิดว่าไอ้ตัวนี้ดีไซน์แบบประมาณอย่างเงี้ย material ประมาณนี้นะครับ ถ้าวางแล้วก็แบบให้ลองแบบจับแบบไม่ได้บอกราคา ผมว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะราคาขึ้นหมื่นได้ดูไม่น่าเกลียดนะครับก็ตามนั้นเรื่องของงานประกอบเรื่องของดีไซน์เรื่องของวัสดุเองนะครับ ตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างบางนะครับ ตัววัสดุเองก็ถือว่าทำออกมาได้หรูหราเกินราคานะครับ งานประกอบแน่นหนาแข็งแรงนะครับ เรื่องของการออกแบบต่างๆ เรื่องของตัวลำโพงเองตัวนี้ก็เป็นลำโพงคู่ด้วยนะครับ เสียงออกบนล่างนะครับ เป็นลำโพงที่จูนด้วย JBL นะครับ ก็ถือว่าเรื่องของเสียงโอเคแล้วนะครับ เรื่องของพอร์ตชาร์จเองตัวนี้เป็นพอร์ตชาร์จแบบ USB Type C นะครับ รองรับการชาร์จเร็วที่ 45 วัตต์นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมชอบเรื่องของการดีไซน์นะครับ ก็คือเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับ กล้องหลังเนี่ยโมดูลมันแบบถือว่าไม่ได้หนามากนะ เมื่อเทียบกับตัวมือถือในยุคปัจจุบันนะครับ แล้วก็ใส่เคสที่เขาให้มาก็ปกป้องตัวกล้องได้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะครับ โดยรวมผมว่าดีไซน์ค่อนข้างลงตัว แล้วก็มีกิมมิคด้วยนะครับ กรณีที่ถ้าสมมุติว่า เพื่อนๆซื้อมาเป็นตัวสีน้ำเงินนะครับ ตัวสีน้ำเงินเนี่ยฝาหลังมันจะเป็นแบบเหมือน vegan leather นะครับ ก็เป็นเหมือนหนังเทียม เขาจะมีการใส่กิมมิคเข้าไปเป็นตัวกลิ่นนะครับ มันจะมีกลิ่นที่แบบว่าเป็นกลิ่นเหมือนกับกลิ่นหนังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำให้แบบมันให้ feeling ที่ดูหรูหรามากขึ้น แต่ว่าตัวที่เรามารีวิวมันไม่ใช่ฝาหลังที่เป็นหนังเทียมก็เลยตัดฟีเจอร์ตรงนั้นไปแต่ก็จะได้ความเรียบๆนะครับ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาหลังแบบด้านนะครับ ถือว่าดูแลรักษาได้ง่ายเลย แล้วก็การจับถือตัวเครื่องต่าง balance ตัวเครื่องถือว่าทำได้อย่างดีสำหรับมือถือรุ่นนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยยังผ่านการรับรองจากทาง TUV ในเรื่องของมาตรฐานการตกกระแทกนะครับ แล้วก็เครื่องนี้รองรับการกันน้ำกันฝุ่นหรือที่มาตรฐาน IP64 อีกด้วย ถัดมานะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของตัวแบตเตอรี่กันบ้างนะครับ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ความจุ 5,200 มิลลิแอมป์นะครับก็ถือว่าสูงกว่า Standard เล็กน้อยแล้วกันบอกถ้าเกิดเรามองว่า Standard เป็นแบต 5,000 ใช่ไหมตัวนี้ก็สูงกว่าเล็กน้อย รองรับตัวชาร์จเร็วนะครับ 45 วัตต์นะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่กลางๆนะครับแต่ก็ถ้ามองถึงแบบมือถือราคาต่ำหมื่นอ่ะตัวนี้ก็ถือว่าให้ชาร์จเร็วมาที่ค่อนข้างน่าสนใจ แล้วก็ตัวโปรโตคอลชาร์จเองนะครับรุ่นนี้เนี่ยโปรโตคอลชาร์จที่เขารองรับมันคือตัว All Round Fast Charge 3.0 นะครับแต่ว่าข้อดีคืออะไรนะครับ คือปัญหาของมือถือที่รองรับชาร์จเร็วเนี่ย มันจะมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือมันจะต้องใช้อะแดปเตอร์กับสายชาร์จที่ให้มากับในกล่องเท่านั้น ซึ่งบางทีเราไม่ได้พกอะแดปเตอร์ไปไหนมาไหนด้วย บางทีเราไปใช้ที่ชาร์จของคนอื่นอย่างเงี้ยยืมเพื่อนมาใช้ พอเป็นตัว All Round Fast Charge 3.0 เนี่ยมันรองรับโปรโตคอลค่อนข้างเยอะนะครับ ชาร์จได้ตั้งแต่ตัว PD เลยนะครับ ก็เป็น PD 18 วัตต์ เป็น PD 20 วัตต์ ตัวนี้ก็สามารถชาร์จได้เช่นกัน มันก็จะทำให้การใช้งานเนี่ยยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับ ไม่จำเป็นต้องพกอะแดปเตอร์ของเขาก็ยังคงชาร์จได้เร็วอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะชาร์จได้เร็วที่สุด ก็แนะนำว่าใช้อะแดปเตอร์ที่ให้มาในกล่องนะครับ อันนี้ก็อุปกรณ์เสริมให้มาในกล่องครบครันนะครับ ทั้งตัวสายชาร์จทั้งตัวอะแดปเตอร์เลยนะครับ ส่วนเรื่องของอายุการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ ด้วยความที่แบตมันเยอะกว่ามาตรฐานเล็กน้อย แล้วก็เรื่องของตัวชิปเซต A นะครับ Dimensity 7300 Ultimate 5G เนี่ย ผมว่ามันเป็นชิปที่ให้น้ำหนักระหว่าง performance กับการจัดการพลังงานที่ค่อนข้างดีนะครับ มันเล่นเกมได้หลายเกมในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานที่เป็นการใช้งานพื้นฐานทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็ถือว่ายังคงจัดการพลังงานได้ดีมากๆอยู่นะครับ เป็นการเล่นโซเชียล การรับชมพวกคอนเทนต์ต่างๆ รับชมพวกวิดีโอสตรีมมิ่งต่างๆ อันนี้หายห่วงนะครับ แบตตัวนี้ก็ 1 วันสบายๆ ไม่ต้องเสียเวลาชาร์จ แต่จะมีข้อสังเกตนะครับ ถ้าเรียกใช้งานพวก AI feature หรือว่ามีการเล่นเกมที่อาจจะแบบเล่นเกมหนักหน่วงสักหน่อยนึงเนี่ย แบตอาจจะไม่พอวันนะครับ อาจจะต้องแบบแนะนำว่าเฮ้ยพกอะแดปเตอร์ชาร์จไว้บ้าง แต่ว่าในที่นี้คือหมายถึงว่าเล่นเกมแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงอันนี้แบตมันลดแน่นอนนะครับแต่ตอนที่ผมมารีวิวให้ทุกคนชมเนี่ย ตอนแรกผมก็ชาร์จไฟมา 100%นะครับ แล้วก็ไป test เกม ไปดูหนัง ไปถ่าย insert เก็บ footage มา ตอนนี้แบตเหลืออยู่ที่ 44%นะครับ ก็คือนับตั้งแต่ตอนเช้าผมชาร์จไฟ แล้วก็ถอดสายชาร์จออกมาประมาณสัก 8 โมงนะครับ ตอนนี้ที่ถ่ายก็ 5 โมงเย็นแล้วสำหรับผมถือว่าโอเคเลยนะสำหรับการที่แบบใช้งานในการทดสอบในการ test ต่างๆ แล้วก็แบตเตอรี่ยังเหลือ อย่างเงี้ยแบต 44%ผมว่าถ้าสมมติเลิกงาน 6 โมงเย็นเนี่ยกลับบ้าน 2 ทุ่ม 3 ทุ่มก็ยังคงมีแบตเตอรี่ให้เหลือพอใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ มาต่อกันที่เรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยเรื่องของตัวกล้องเองอาจจะไม่ได้เน้นเหมือนพวกรุ่นพี่ แต่ถามว่าตัวกล้องที่ให้มาโอเคไหมกับการใช้งาน ผมว่าก็ถือว่าถ้ามองว่าเป็นมือถือราคาช่วงประมาณ 8,000 บาทผมว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวนี้เขาจะให้กล้องหน้า 13 ล้านมา แล้วก็ตัวกล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องหลังคู่นะครับ เซ็นเซอร์หลัก 64 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์จากทาง Sony IMX 682 แล้วก็จะมีตัวกล้อง macro 2 ล้านพิกเซลมาให้นะครับ อย่างแรกเลยที่น่าสนใจคือการถ่ายวิดีโอนะครับ รุ่นนี้เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ 4K 30 เฟรมทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะครับ เหมาะกับคนที่แบบอาจจะทำ vlog นะครับ อันนี้ก็สลับกล้องไปมา มันโอเคอยู่แล้วนะครับ มันได้ฟุตที่ความละเอียดเท่ากันนะครับ ก็เอาไปตัดต่อตรงนี้ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวฟีเจอร์ในการถ่ายภาพต่างๆนะครับ ตัวแอปกล้องเองใช้งานได้ง่ายไม่ซับซ้อนนะครับ ก็จะเป็น AI Cam นี่แหละเป็นโหมดพื้นฐานเลยนะครับ มีการใช้ AI เข้ามาช่วยในเรื่องของการเลือกซีนต่างๆนะครับ เรื่องของการซูมนะครับ มันก็จะซูมได้ตั้งแต่ระยะ 2 เท่านะครับ ไปจนถึงระยะอยู่ที่ 10 เท่า อันนี้ก็ถือว่าทำได้ตามมาตรฐานนะครับ คือถ้าเรามอง standard ของมือถือราคาต่ำหมื่น ตัวนี้กล้องโอเคมากๆนะครับ มีโหมดรูปบุคคลมาให้นะครับ สามารถที่จะถ่ายภาพบุคคลละลายฉากหลังให้ มีการปรับแต่งใบหน้า ปรับแต่ง skin tone สามารถที่จะบีบหน้าตรงนี้ทำได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีโหมดที่ไว้ใช้ถ่ายกลางคืนโดยเฉพาะ อันนี้มีมาให้เช่นกันนะครับ โหมดถ่ายกลางคืนเขาก็รองรับการใส่ฟิลเตอร์เข้าไปเพิ่มเติมด้วยนะครับ อีกกับอีกหนึ่งโหมดที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็สมกับการที่แบบเป็นมือถือ AI นะครับ ก็คือมันจะชื่อโหมดว่าภาพบุคคล AIGC นะครับ หรือว่าเป็นการถ่ายภาพบุคคลแล้วก็ใช้ AI generated content นะครับ ลักษณะก็คือมันจะทำการถ่ายภาพบุคคลนะครับ เราก็ถ่ายภาพเพื่อนเราเลย 4 รูปนะครับ แต่ทุกครั้งที่ถ่ายเสร็จเนี่ยเขาจะเอาหน้าเพื่อนเรานะครับไป merge กับแบบฉากหลังที่มันเปลี่ยนแปลงไปบางทีอาจจะแบบเป็นเจ้าชายเป็นแบบแนวสุลต่านหรือจะเป็นแบบนักธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับที่ช่วยให้แบบการถ่ายภาพมันสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับมันก็เป็นฟีเจอร์ที่หาได้ยากนะครับในมือถือรุ่นอื่น แล้วก็ว่ากันตามตรงนะครับฟีเจอร์พวกนี้ ฟีเจอร์อย่างลักษณะของ AIGC ที่แบบถ่ายภาพคนแล้วก็ไป merge กับฉากหลังแบบอื่นๆเนี่ยเอาจริงอย่างที่บอกไปนะครับมือถือที่เราเจอในณวันนี้ส่วนใหญ่ราคาหมื่น up ทั้งนั้นเลย แต่ว่าตอนนี้ พอมาอยู่ใน Infinix Note 50s 5G Plus เนี่ยก็ราคาอย่างที่ได้เห็นกันนะครับ 7,999 บาทเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ เอาที่การเชื่อมต่อที่เป็น cellular ก่อนหรือว่าการใส่ซิมก่อนนะครับ ตัวนี้รองรับ2ซิมการ์ดนะครับ แล้วก็ตัวถาดซิมเองก็เป็นแบบนาโนซิมทั้ง 2 ซิมเลย แต่จะไม่รองรับการเพิ่ม micro SD card นะครับ เรื่องของการเชื่อมต่อรองรับ 5G นะครับ รองรับ 4G ด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อที่เป็น Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ตัวนี้เฮ้ยผมว่าเขาให้สเปคมาแบบไม่กักจริงๆนะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi 6 ด้วยทุกคน กับราคาแบบ 8,000 ทอน 1 บาทนะครับ รองรับทั้งคลื่น 2.4 5 GHz รองรับ Wi-Fi มาตรฐานอย่าง Wi-Fi 6 ด้วยนะครับบลูทูธเป็นเวอร์ชัน5.4 อีก โอ้โห นี่คือแบบเรียกว่าเรื่องการเชื่อมต่อเนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างใหม่เลยนะครับ แล้วก็ถูกใส่มาแบบจัดเต็มให้ใน Infinix Note 50s 5G Plus เครื่องนี้อีกด้วยนะครับ
และยังรองรับการอัปเดต Android ถึง 2 ปีนะครับ พร้อมกับการอัปเดต patch ความปลอดภัยอีก 36 เดือน ย้ำกันอีกทีนึงนะครับ กับราคาของ Infinix Note 50s 5G Plus นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,999 บาท วางจำหน่ายทั้งหมด 2 สีนะครับ สีที่เรามารีวิวก็คือตัวสี Titanium Grey หรือว่าสีเทานะครับ กับอีกหนึ่งสีชื่อว่าสี Marine Diff Blue นะครับ สีนี้ก็จะเป็นฝาหลังที่เป็นแบบ Vegan Leather ด้วยนะครับ นอกจาก Infinix Note 50s 5G Plus แล้วนะครับ ในซีรีส์นี้ยังมีอีก 2 รุ่นด้วยกันอย่างที่บอกไปนะครับ เริ่มที่ตัวท็อปสุดเลยอย่าง Infinix Note 50 Pro 5G รุ่นนี้ก็จะราคาอยู่ที่ 13,999 บาท ได้ชิปเซตที่แรงขึ้นเป็น MediaTek Dimensity 8350 Ultimate นะครับ เรื่องของตัวกล้องเองก็จัดเต็มนะครับ ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์จากทาง Sony IMX 896 นะครับ มีกล้องหลังถึง 3 ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีตัวกล้อง Periscope ที่ซูมได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ 100 เท่า เรียกว่าสมกับการเป็นรุ่น flagship เลย ส่วนเรื่องของความแรงนะครับ ถ้าเป็น Infinix Note 50 Pro Plus เนี่ยสามารถเล่น PUBG Mobile ได้ที่ 120 เฟรมด้วยนะครับ กับอีกหนึ่งรุ่นคือ Infinix Note 50 Pro นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 8,499 บาท ก็จะใช้ชิปเซตเป็น MediaTek Helio G100 นะครับ แล้วก็ตัวกล้องเองก็จะมีกล้องหลัง 3 ตัว ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนั่นเองครับ
สรุปภาพรวมนะครับสำหรับ Infinix Note 50s 5G Plus นะครับ ถามผมเลยนะ ยืนยันคำเดิมนะครับ กับราคาค่าตัว 7,999 บาทเนี่ยเอามาใช้งาน AI Feature ก็ถือว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับ AI Feature ที่เขามีเนี่ยเทียบชั้นพวกมือถือราคาแบบหมื่นต้นหมื่นกลางได้สบายๆเลยนะครับ โดยเฉพาะไอ้ตัว One Tap Infinix AI เนี่ยนะครับมันทำให้การใช้งานใช้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายขึ้นมาก มีทั้งผู้ช่วยอัจฉริยะมาให้นะครับ มีเรื่องของการแต่งภาพต่างๆ ในเรื่องด้านอื่นๆ โอเคเลยนะครับ ตัวนี้จอสวยด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชิปเซตเองเล่นเกมได้ค่อนข้างหลากหลาย ทดสอบให้ดูกันไปแล้ว เรื่องของแบตเตอรี่เองอะไรเอง ภาพรวมถือว่าเป็นมือถือราคา 7,999 บาทที่น่าเล่นมากๆในท้องตลาดนะครับ เอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ สามารถหาซื้อได้ตามช่องทางจำหน่ายของทาง Infinix ได้เลยนะครับ ตัวนี้คุ้มค่าอย่างแน่นอนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย สวัสดีครับ